โอ้ร้าน Robux นั้นก็หมดร้านนี้ก็หมดดาบ Yoru ก็ไม่มีใช้เพชรใน All Star ก็ไม่มีให้สุ่มทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะร้านเติม Robux เรทสี่ระบบกลุ่มนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรอีกด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับกดเกมใน All Star Tower Defense rate แปดด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดนายสนใจใช้แล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้าน Maru Shop นะครับผม
เออสัตว์หาก็ไม่มีใช้ skill ก็ไม่ครบสัก skill ไม่คุณไม่ผ่านสักทีทำยังไงดีครับ
เฮ้ยมันได้กับนั้นมีหมดสถานเหรอวะรู้เปล่าเราอะมีร้านแนะนำให้นายเว้ยเพื่อน เจ พี เค
โอ้อะไรกันนี่ร้านอะไรเหรอ
ร้าน เอ็น ทู โฟร์ Shop ยังไงล่ะ
โอ้พระเจ้า
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่รับฟาร์มสัตว์หางแล้วก็รับหาสัตว์หางด้วยนะแล้วก็รับฟาร์มเวลเหมาแรงต่างๆมากมายด้วยล่ะมีโจโจ้บ็อกแล้วก็รับกดเกมใน All Star Tower Defense ด้วยนะมันได้
โอ้อะไรกันนี่มันสุดยอดเลยนะ
ถ้านายสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะร้าน เอ็น ทู โฟร์ Shop ไปกัน เจ พี เค
ได้เลย
อยากกิน เป็นบริการรับฟาร์มเด็กนะครับ
โอ้แพ้แล้วทำไมถึงเก่งขึ้นครับเนี่ย
เฮ้ยนายยังไม่แข็งพอใช่ไหมล่ะงั้นเรามีร้านรับฟาร์มแนะนำนะร้านชิโรตะเอ็กซ์ช็อปเอ็กซ์ยังไงล่ะเป็นร้านรับฟาร์ม Blox Fruits แล้วก็รับกดผลด้วยนะแต่เราใช้บริการด้วยดิถ้าเกิดสนใจแล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
โอ้ฟาร์มเวลตั้งนานแล้วเวลก็ไม่ตามสักทีไม่ได้ All Star ก็หมดอีกทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้านก็อตโรบัคนะครับผมนะร้านรับฟาร์มเวล Blox Fruits รับกดผลปีศาจ Blox Fruits นะครับแล้วก็รับกด game pass Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะก็มีกดเอสเอ็มสตาร์ทาวเวอร์ด้วยนะครับผมนะก็สนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะแล้วก็มีร้าน เอ็น ที Shop ด้วยนะครับร้าน เอ็น ที Shop ก็เป็นร้านรับฟาร์มเวล Blox Fruits นะครับแล้วก็ยังมีขายไก่ตันของแอป Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ
ออนไอ้นูบ
นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้านแบ็คมาร์เก็ตนะครับผมแล้วก็ร้านรับฟาร์มแบบ Blox Fruits แล้วก็ Blox Fruits Roblox นะครับนะแล้วก็มีบริการขายรหัสด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบริการรับกดผลปีศาจถาวรและ game pass ใน Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ร้านคิวช็อปอีกนะครับผมนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass แบบ All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับผมนะแล้วก็รับกด game pass แบบ Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ถ้าคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Blox Fruits อยู่นะครับผมนะผมขอแนะนำร้าน เอฟ เอส เอส Studio ด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นการบริการของร้านไว้ได้นะครับผมนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะอ่ะไปดูครับผม โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะก็วันนี้คุณผม Shiro Kung นะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่กับพี่เจมส์ผมสวัสดีพี่เจมส์ครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็ เจ พี เค ผมสวัสดี เจ พี เค ด้วยนะครับผม เจ พี เค อีกแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับผมนะก็ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับผมนะใครที่เข้าใหม่ชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับนะหนึ่งเหมือนเดิมครับนะหนึ่งติดตามของท่านก็หนึ่งกำลังใจที่สำคัญให้กับผมเหมือนเดิมนะครับผมนะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมก็ วันนี้นะครับนะเรามาจะมาสอน คอมโบผลหนวดดำกับดาบโยรุผมนะ Dark Blade นั่นเองผมนะเห็นมีคนขอเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับเจ้าผลหนวดดำกับดาบโยรุอ่ะก็จัดให้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไป เริ่มต้น combo กันนะครับผมจะทำการเขียนไว้ให้บนหน้าจอครับว่า combo แต่ละอย่างมันใช้ skill อะไรบ้างเนาะเพื่อความละเอียดเนาะโอเคครับมาไปรับชมกันเลย
เสียมันดูออกไม่ได้เลยของคนแบบ ไม่ขาดเสียมันดูออกของคนไม่ได้เลย หน้ากากอะเคลียร์แล้ว
ปึ๊บนี่ฮะอย่างนี้ครับผม
น่าจะทำคนไม่ได้เลย
โอ้โห วันไดตายเลยผมก็ต้องขอโทษ เจ วี เค ด้วยนะครับที่ เสียค่าหัวผมขอโทษทีครับคุณเจ
ไม่เป็นไรครับยินดีเลยครับผม
อ๋อโอเคครับผมนะก็ตามที่เห็นเลยครับท่านผู้ชมนะก็สามารถ one shot ได้เลยครับผมแบบใครแบบเวลาเราไปล่าค่าหัวไงเห็นใครแบบเออฟาร์มฟาร์มอยู่เนี่ยเข้าไปล็อกเงี้ยปุ๊บเรียบร้อยเลยครับนะเจอ combo นี้เข้าไปก็เดี้ยงเลยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดู combo ต่อไปกันนะท่านผู้ชมโอเคไปเลยครับผมเกม โอ้โห ท่านผู้ชมผมเกือบตาย <laughs> นะครับผม ก็อุ้ยเลือดเหลือร้อยสี่สิบนะครับท่านผู้ชมนะเมื่อกี้พี่เจมได้ทำการ blink กด F ไหม
กดครับกดครับ
กดกดใช่ไหมพี่โอเคก็
ใช่ครับ
มีตามที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับผมนะโอ้โหแม่งแรงมากนะท่านผู้ชมนะครับผมนะ รู้สึกว่าจะใช้ skill หนวดดำแค่ skill เดียวเองมั้งนะนะครับผมนะใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคครับนะก็มีเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราไป ดูอีก combo แล้วกันเนาะนะครับผมนะท่านผู้ชม อุ้ยพลาด
ไม่พลาดไม่พลาดดูดูดูโดนดูโดน
ปึ๊บก็แบบนี้เลยนะครับผม ก็มีตามเห็นเมื่อกี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดูอีก combo หนึ่งก็ได้ครับผมนะอ่ะไปเลย
นี้ปือปับ
นี่หมอเจ็บ
ปือ
อุ้ยเฮ้ยผมนอนอยู่พี่
นี้ปือ
อ๋อ โอเค โอ้ก็เกือบตายครับผมนะ combo นี้อ่ะนะครับผมนะก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ลองเอาไปทำดูก็ได้ครับนะ คือจังหวะเมื่อกี้มันสามารถ dash แล้วก็ skill Z ได้แต่ว่าผมไม่ได้ dash ไงนะครับถ้าเกิด dash โดนเต็มอาจจะตายได้เพราะเพราะเมื่อกี้มันโดนไม่เต็มนะท่านผู้ชมก็ ซึ่ง combo นี้มันต้องเร็วนิดนึงนะท่านผู้ชมจังหวะแบบ dash เข้าไปอย่างเงี้ยต้องเร็วนิดนึงนะท่านผู้ชมไม่งั้นศัตรูอาจจะหนีได้นะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู combo ทางฝั่งพี่เจมส์อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผมนะเผื่อพี่เจมส์เขามี combo อีกนะครับผมนะโอเคไปเลย โอ้ก็อันนี้ combo ได้อยู่นะครับผมนะท่านผู้ชม ก็ลองไป ใช้ดูได้ครับนะจังหวะพายุจะดูดต่อก็ได้นะเออเมื่อกี้จะดูดต่อก็ได้ครับแล้วก็รอ skill สัก skill หนึ่ง cooldown อ่ะกลับมาใช้ซ้ำได้เหมือนกันครับก็ ตายได้เหมือนกันครับนะท่านผู้ชมนะก็ มีเท่านี้ครับสำหรับ combo ของพี่เจมส์นะครับผมนะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแถมให้อีกสัก combo หนึ่งครับจากท่านของกิตทัศน์ครับผมนะเออครับผมนะไอคนนี้มันจะเก่งนักเก่งหนาอะไรก็ไม่รู้ครับนะให้เขา combo เลยครับผมนะ โอ้โห มันจะเก่งนะเก่งหนาเลยครับท่านผู้ชม มันจะเก่งนะเก่งหนานะครับเนี่ย ก็ combo นี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับนะ แต่ว่า skill มันจะหมดก่อนนะครับผมนะ ก็ใช้ได้ครับผมนะ อ่ะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะสำหรับ combo ผลหนวดขาวเอ้ยไม่ใช่หนวดหนวดดำนะครับผมนะกับดาบโยรูนะครับผมนะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะใครที่ ชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้เดี๋ยว เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะอ่า เดี๋ยวผมกับพี่เจมส์ เจ วี เค แล้วก็ท่านกิตทัศน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ สวัสดีคนดูครับผมพี่เจมส์กับ เจ วี เค ครับ
สวัสดีครับผม
โอเคบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับเจอกันครับผม
เจอกันครับผม